ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของอาจารย์แหล่ได้ยินข่าวว่า ฝันว่างูเข้าบ้านนะครับผมงูใหญ่เข้าบ้านนะครับเนาะกับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผม ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รับข่าวสารใหม่ๆของทางช่องนะครับผมกับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังแนวทางของอาจารย์แหล่กันครับผม
ค่ะหวัดดีค่ะอาจารย์แหล่หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มานอกสถานที่เนาะ
กมานอกสถานที่
มื้อนี้มา
ข้างหลังเป็นปู่ฤาษีนะครับเนี่ย
ขออนุญาตเจ้าของสถานที่นะคะเนาะ
ครับ ขออนุญาตภูมิเจ้าที่เจ้าฐานนะครับ
โอ้ยพี่น้องอาจารย์แหล่
ลูกศิษย์
ปู่ฤาษี
เสียวให้ดังได้หวดเลย
มาขอปู่ฤาษี
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ปู่ฤาษี
โอ้มาขอปู่ฤาษีนะครับเนาะ
อื
แม่นครับ
ม
ลูกศิษย์ปู่เด้ก็มาหาปู่ตอนนั้นก็มากราบนมัสการปู่นำพี่น้อง
ค่ะ
FC ทุกท่าน
อืม
อ่า
ก็
งวดบ่หันอาจารย์แหล่เขาบ่
226 228พี่น้องขอเลขท้าย3ตัว
โอ้ได้เลขใช่
แม่นครับ FC ทั้งชลบุรีก็ ดีใจนำหลายคนหลายคนก็โทรมาบอกว่า
ป๊าด
ขอจับใจความเว้าเจ้าตาแหล่ว่าซั่น
อืม
ก็226 22เป็น8แล้วเขาเจ้าเอาไปได้ลอตเตอรี่4ใบ5ใบอยู่ทั้งชลบุรี
โอ้ มันออกเลขท้ายสามตัว
ครับ
แม่นครับมันออกเลขท้าย3 ตัว
ได้แต่ ใบหนึ่ง 4,000ผลตัว
แม่นครับก็ดีใจนำเขาเจ้า
อืม งวดนี้เป็นจังได
ก็แนวทางฝากตอนพี่น้อง FC คือเก่าแหละครับพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องจับความเว้าดีๆพิจารณาดีๆแล้วพี่น้องเรื่องความเว้าความฝันผมน่ะ
โอ้
หมู่บ้านนี่เยอะเอียงกันได้เว้าสู่ฟังแล้วว่าฝันเห็นปู่พะเนี่ย
ฝัน
อืม
อืม
งูเข้าบ้านอีกแล้ว
ฝันบ่คะเนี่ย
แม่นครับ
โอ้
เอาง่ายๆว่าพี่น้องคือจังพี่น้องเนี่ยมึงแอดเนี่ย เนี่ยมึงเห็นกันเนี่ยเสียเป็นคนเด้อพี่น้อง
อืม
แต่ว่าถ้าเสียงตายไปจังเสีย เป็นงูเพียงเอวพุ่นเนี่ยพี่น้องมันธรรมดาเด้
ป๊าดโถ
บ่แต่ว่าถามว่าย้านบ่บ่ย้าน
โอ้
ถามว่าบ่ย้านย้านบ่บ่ย้านเพราะว่าเพิ่นมาดู
อืม
มาดูบัดนี้ มือเพิ่นมาน่ะต้องวัดเลยพี่น้อง เลขงวดที่ผ่านมาก็ต้องวัดลักษณะเดียวกันนี่แหละ เดี๋ยวเลยสิเว้าสู่พี่น้อง FC ฟัง
ค่ะ
ฝันนั่นบ่ฝันว่า งูใหญ่เข้าบ้านพี่น้อง ลืบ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 เข้ามาแนมเห็นเป็นคนย่างเข้าบ้าน ย่างเข้าประตูบึ๊บมาแต่ว่าทั้งเหลือบตาไปเนี่ยปะโทพี่น้องเพียงเอวเนี่ย
โอ
อืม้
ดำคือหมึก4ตัว3ตัว ก็เลยถามว่าเอาปูมาแค่3เดี๋ยวมา3ตัวเนี่ยเราว่า
อืม
มา3ตัว แต่ว่าความฝันน่ะสั้นๆเลยพี่น้อง แต่ว่าให้พี่น้องไปจับใจความเอาเลยดีว่า
อืม
ปู่มาสามมาใส่แค่สามตัวเนี่ยแล้วว่า
สามองค์
แม่น
สามองค์ปู่สามองค์เป็นงู
ทำความสะอาดบ้านไว้แน่เด้อโชคใหญ่สิเข้า
โอ้เพิ่นมาบอกคักพี่น้องบาดนี้
แม่น
ให้ปัดกวาดเรือนไว้โลดสิได้โชคใหญ่ว่าซั่นเถาะ
ลูกสาวเอาไปกินแล้วพี่น้องเจ้าของตื่นบ่ทันลูกสาวยองมุนเอเล่เลย
เอ
อืม
อย่องแบบใด
ทำความสะอาดเรียบร้อย
โอ
เออ้
ผู้ลูกสาวน่ะ
ลูกสาวก็ปล่อยแม่นแท้เดะ
อืม
แม่นครับ
เพิ่นคือบ่ออกกล้องให้จักเทื่อแหน่
โอ้เพิ่นอยากอายเว้าตั่ว
ติ
แม่นครับแต่ว่าตัวเลขแนวทางของเราเขาของเราอยู่เดะ
อืม
เอาแบบว่าเรือนนี้ อาจารย์แม่นหวยทุกคนเลยพี่น้อง
ครับ
แม่น
เทิงลูกเทิงพ่อเทิงแม่ แต่ผู้ลูกสาวนี่
<chuckles>
ผู้ลูกสาวนี่บ่ทันให้
บ่กล้าวางอยากอายกล้อง
เพิ่นอายเพิ่นอายครับ
ยังบ่ทันบอก
อืม
ยังบ่ทันออกกล้อง เว้าบ่ทันเก่งพี่น้อง
อืม
จ้า
ทำความสะอาดบ้านแหน่เด้อ โชคใหญ่สิเข้าตื่นเช้ามาลูกสาวมาแต่พุ่นมาแต่ในเมือง
ค่ะ
มาทำความสะอาดพอตื่นขึ้นมาเอากูไปกินแล้วตอนนี้ซั่นน่ะ
<laughs> เขาเอาโซ่ก่อนละติ
พอเอาแล้วครับพี่น้องลูกสาวเอาแล้วทำความสะอาด
เออได้แล้ว
เกลี้ยงลิบเลย
เออเกียงรีบเลย
ครับ ก็เรียกว่าเอา บ้านเลขที่บ้านหลายคู่หลายคนอยากรู้ว่าบ้านเลขที่ตัวใด
ค่ะอยากรู้อยู่ค่ะ
บ้านเลขที่287
โอ้287
แม่นครับ ปู่เพิ่นว่าทำความสะอาดบ้านไว้ในเด้อแอดเองนี่เกิดความตกใจพี่น้อง
อืม
ถามว่ามีคนป่วยในบ้านบ่บ่มี
อืม
ถ้าบ่มีคนป่วยก็แสดงว่า โชคใหญ่
อืม
คือเพิ่นสิเน้นทะเบียนบ้านบ่จักเพิ่นเน้นไปที่บ้านเนาะอืม
ครับงูใหญ่เข้าบ้านเนาะ
ทำความสะอาดบ้านไว้ในเด้อโชคใหญ่สิเข้า
แม่น
ถามว่าฝันแน่นี่ฝันแม่นบ่งวดก่อนน่ะฝันสิมาหาปู่นั่นเอาพวงมาลัยมานำได้7พวง
โอ้ พวงมาลัยก็70จานแลบ่บอกแนวมาหั่นเนาะ
70 แม่น แต่ว่าบ่ได้บอก
เออ
บ่ได้บอกไผ
บ่ใจเอียง
โว้ยบอกแต่เอียงเนาะ
บอกแต่เมียเจ้าของพี่น้อง
โอ้ ย <chuckles> ทีมงานไม่บอกเลย
บอกแต่เมียเจ้าของ
เออ
มื้อสิไป ซุเทื่อเลขออกแล้วจะไป วัดที่อ้อมฤดี
โอ
มื้อจะไปอ้อม้ฤดีน่ะปู่บอกเอาพวงมาลัยไปนำได้7พวงว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
ก็มาเราก็จำอยู่เด้พี่น้องเราก็จำของเรา
อืม
อืม
ตื่นเช้ามากก็มันก็เลขงวดที่ผ่านมามันก็มาออก70 แล้วก็07เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลขท้าย3ตัวของเลขไอ้ผมเองนี่ผมจะย้ำอยู่ตลอดเลยพี่น้อง22เป็น6 22 เป็น8ถ้าแม่นคนพ้อกันน่ะบ่สิได้เถียงกันสูตรคูณสูตรใดมาเอามาได้ใส่22เป็น 6
แม่นอยู่ อืม ถามอยู่ว่าแม่นหยัง22เป็น8มาสิบ่
22เป็น8แล้วอะไปเข้าเลขท้ายลอตเตอรี่
แล้ว เขาเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวเลยพี่น้อง
แม่นครับ
อืม228
แม่น228
ครับ
ไทบ้านเขาเจ้าก็ถือกันอยู่ผู้หนึ่งใบสองใบอยู่จั่งซี้นะ
อืมงวดนี้อดบ่ได้อยากบอก
อืม
FC อยากให้มีโชคนำกัน
แม่นครับโชค
บ้านเลขที่
เพราะว่าโชคใหญ่
เอาง่ายๆว่า
อา
งวดนี้
กำลังฝันแม่นพี่น้อง
ครับ
กำลังฝันแม่น
กำลังสิ หลายงวดแล้วล่ะ
ดวงกำลังเข้า
ครับ
แม่นดวงกำลังเข้า
หลายงวดแล้วค่ะเพิ่นสิบอกแม่นบอกคิว
287แม่นครับ
งูมาสามตัวเหรอครับอาจารย์แหล่
งูมาสามตัวพี่น้องเอาง่ายๆว่าพี่น้องบ่ต้องไปนั่นหลายมี73
73
37 73
เลขประจำอาจารย์แหล่ที่นี่เพิ่นมัก
แม่นครับ
73อ๋อ
เพราะว่างูใหญ่น่ะมาสามพี่น้องถามว่ามาแค่นี้บ่ปูมาแค่สามตัวนี่แหละระวังเสีย
อ่า
73
แม่นกับ287แต่ว่าพี่น้องขึ้นลงไว้ได้เด้อ7383
73 83บ่
แม่น
เอา83มาด้วย
โอ้
ขึ้นลงไว้เอาง่ายๆว่าถ้าลงมากก็เป็น6ถ้าลงมากขึ้นไปก็เป็น8แต่ว่าสามพี่น้องยืนไว้สักก่อน มาแน่นอน
กินไว้ซะก่อนมาสาม
ครับ
เดี๋ยวขึ้นลงให้เลย
แม่นขึ้นลงให้เรียบร้อย
นะครับเนาะ ครับ
แต่ของผมเนี่ยมันบางทีมันจะเลื่อมขึ้นเลื่อมลงเลื่อมขึ้นเลื่อมลงนะ
อืม
ระหว่าง73 63 83แต่ว่าเลขบ้านพี่น้องก็อย่าลืมเด้อ
ครับ 278
ค่ะ 287
287 มีในสูตรเยอะอย่างอยู่พี่น้อง
287 โอ้สูตรเจ๊เอี้ยงนะเจ๊เอี้ยงหาหลักร้อยอยู่ครับ
แม่นครับ หาหลักร้อยก็เอาสองไปใส่
นี่แล้วผมเจอหลักร้อยละสอง
เอาสองไปใส่
อืม
นะครับเนาะ
แม่นสองมาใส่
ครับ ถ้า FC ยังไม่เจอหลักร้อยก็สามารถพิจารณาได้เนาะเอาสองไปใส่แต่ว่าเจ๊เอี้ยงเอาเก้าไปใส่
แม่นครับ แม่น
อ่า
แต่ว่าผมผัดมักสอง
ครับ
อืม
เยอะอย่างแล้วผัดมักเก้า
มัน
จ้ะซื้อเฮียนนี่ซื้อไผซื้อมัน
287 ครับ
แอดบ่ได้ซื้อจักเทื่อพี่น้องแอดซื้อยามใด
อืม
มันบ่ถูก
อืม
ฮะวางซั่น
ให้เมียซื้อ
ให้เมียซื้อโอ
แม่น
อืม
ถ้าต้องให้เมียซื้อต้อง
้
งวด
ให้
เราเก่งเลขเก่ง
งวดนี้ให้ FC ซื้อเนาะ
ถ้าบอกแล้วก็คือจะย้ำแค่สุดท้ายว่าถ้าบอกแล้วคือบ่ต้องซื้อ
ครับ
อืม
งวดที่แล้วก็บ่ได้ซื้อ
งวดนี้สิซื้อบ่
งวดนี้ก็บ่ได้ซื้ออีกแล้วถ้าได้บอกแล้ว
บอกแล้วให้เมียซื้อ
แม่น
อืม
ให้ FC ซื้อเอา
โอ้ยแต่เจ๊เอี้ยงก็ถือสู้งวดแล้วพี่น้อง
ครับผม
ครับ
อืม
ค่ะ ดวงเพิ่นหมานทั้งนี้ เอามื้อนี้ก็ ขอบคุณอาจารย์แหล่เด้อค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับเอาฝากตอนพี่น้อง FC ครับ
ค่ะคันมีอีกก็บอกอีกไงเด้อค่ะคันย้ำโค้งสุดท้าย
287 ครับถ้าเพิ่นฝันจังใดมาย้ำจังใดสิแจ้ง FC อีกเทื่อนึงครับพี่น้อง FC
ค่ะ
ก็โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆสุขุสุขคนครับปู่ฤาษีอยู่ข้างหลังนี่ก็ดลบันดาลให้ FC ทุกท่านมีโชคมีลาภในวันที่1กรกฎาคม2565นี่ครับโชคๆลำๆเรื่อยๆสุขคน สวัสดีครับพี่น้องครับ
สาธ
ครับสวัสดีครับ
ุ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์แหล่นะครับเนาะที่ว่า งูใหญ่เข้าบ้านนะครับลองพิจารณาดูนะครับพ่อแม่พี่น้องแนวทางของอาจารย์แหล่ฝันแม่นนะครับอาจารย์แหล่ก็เป็นบุคคลท่านหนึ่งที่ฝันแม่นนะครับฝันแม่นทั้งครอบครัวเลยนะครับทั้งเจ๊เอี้ยงก็เป็นแฟนของอาจารย์แหล่นะครับเนาะแล้วก็ลูกสาวนะฮะครับแต่ลูกสาวไม่กล้าออกกล้องนะครับแต่บอกแนวทางนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับเนาะครับพิจารณาดูนะครับถ้าชอบแนวทางของอาจารย์แหล่นะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ